นี่ที่มีซอส้
โอ
จะบอกเลยว่ามีซอส ลองจัดหาใครนะคะที่ปอดอยู่หน่อย
<laughs> กัดไม่ได้
กัดไม่ทาง
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไม
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know.
อ้าวสวัสดีครับพี่พอส ทำอะไรอ่ะ
มากินเบอร์เกอร์ยักษ์ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เสียงดังมาก
ผมอยู่มั้ง
อะไรอ่ะพอใจไหมอ่ะ อ๋อ
เบอร์เกอร์ใหญ่
มี พอใจพอสเบอร์เกอร์ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่เหรอเราจะกินหมดไหมเนี่ยดูดิใหญ่กว่าหน้าพอสอีกดูดิพอสเงยนะดู ใหญ่กว่าหน้าพอสอีกอ่ะดูนะนี่
แข็งอ่ะ
แข็งเหรอ
เอาใหญ่
เฮ้ยไหนลองชิม
จะบอกว่ามันจะมีไส้เลย
พอสทำอะไร กัดไม่ได้ กัดไม่ได้
กัดไม่ได้
กัดได้ปะ อ่า แล้วพอจะมากินอะไรอีก
แล้วพากับนักเต้
Okay.
แล้วก็สปาเกตตี้หน้ากุ้งใช่ปะ นี่ร้านนี้เขาอร่อยนะ เขาเรียกนี่ สเต็กลุงหยิก พอใจกินสเต็กหมดไหมเอ้ยพอใจกินเบอร์เกอร์หมดไหม
ไม่หมดจะกิน ไม่หมด
โหพอใจถอดเสื้อเหอะเสื้อซนิโกะเนี่ยถอดเสื้อเออเอา
จะให้แม่ ใส่
เออเดี๋ยวแม่ใส่เนี่ยพอลองกินนี้ลองกินให้เพื่อนๆดูก่อน นี่อันนี้อะไรอ่ะ เป็นนักเก็ตเหรอ
อ่ะ
กรอบๆเหรออร่อยไหม ไหนลองกัดให้เพื่อนๆดูสิ เป็นอะไรนะพ่อนักเก็ตปลาเหรอเดี๋ยวขอสักอันนึงสิ เฮ้พี่เบสหยิบถึงไหม พี่เบสเมื่อกี้กินอะไรไป หมดแล้วนี่จานนี้หมดแล้วนะ นี่อันนี้เนี่ย
ยิ้มยิ้มยิ้มแม่มันยิ้มอ่ะแม่มันยิ้มอ่ะมามายิ้มมายิ้มอ่ะ
น่ากินมาก อ๋อมันนิ่มมันนิ่มเหรอพี่เบสลองชิมอันนั้นเนี่ยพี่เบส
มามาหน่อย
พี่พอสพี่พอส
แม่จะแย่แม่อย่างนี้น่ะ
อันนี้ request พี่พอสแล้วนะ โอ้ ร้อนๆเลยเห็นไหม
อะไรไหม
ไหนพี่เบสลองชิมสิ เป่าด้วยนะปากพอง
กับ
ไข่กุ้งเป็นแบบไอ้นี่เลยอะ
กับคนกูแม่กับคนกูน่ะ
เป็นไงพี่เบส
แม่
อร่อยปะ
กับคนกูเลยแม่กับคนกู
พอใจทำไมนะ
กับคนกูน่ะ
อ๋อโอเคไหนพี่พอสลองชิมนางไข่กุ้งยังลูก อ่ะเป่าเป่าเป่า
ก็เปล่าแบบที่ผมกินได้
เดี๋ยวนะ
แค่นั้นไอ้
พ่อชิมยัง ให้ดูดิเบอร์เกอร์น่ากลัวมาก
แทนที่มัน
อ๋อ
นี้ แม่ก็
สังเกตนะ
กินให้หมดก่อนแล้วค่อยถ่าย
เป็นไง แฮมด้วยแฮม
แม่ แค่ชิมหมูมาก นี่มีซอส้
โอ
จะบอกเลยว่ามีซอสเรา ต้องจะถามใครนะครับ
อ๋อนี่รอยกัดของพี่พอสเขานะ
นี่คืออะไรอ่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มชีสชีส ให้น้องพอใจมั่งอ่ะพอใจมั่งพี่เบสทำให้น้องพอใจมั่ง อ่ะพอใจทำท่ากิน ไหน ทำท่ากินอ่ะพอใจทำท่ากินกัดอ่ะเฮ้ย ดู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 พอใจกัด กัดไม่ได้ กัดไม่ได้ มันอันใหญ่ไง เบอร์เกอร์อันใหญ่ พอใจไม่ยืนไม่ยืน ดูดูดูอ่ะกัดกัด <laughs> พยายามมากอ่ะได้ไหม อันไหนพออยากกินอะไร เดี๋ยวเพิ่งเนี่ยให้พ่อทำตรงนี้ก่อนเห็นไหม เอาไก่ไหม ดูใกล้ๆนะเห็นปะชีสเต็มเต็ม
จะเอาไก่นะ
นี่ดูนะเห็นไหม ดูดิใหญ่กว่าหน้าพอใจอีกอ่ะ ดิดิ
อยากไป ไม่เห็นจะเท่า ไฟอาจจะเท่า
นี่เป็นชีสเลยเดี๋ยวให้พี่เบสกินให้ดู นี่เบสกินเนี้ย เป็นไงเจ้มจน อร่อยมากนะพ่อพบเลยพ่อพบกินอะไร ไก่เหรอ อันนี้ใช่ไหม พอนะอ่ะพี่พอกินสปาเกตตี้เขา กินไก่อ่ะโหกินไก่ดูดินี่เปรมเขาเลยนะพี่บอบอกเขาอยากกินมาก อ่ะหนูว่าหนูกินอะไรกินน้ำ กินน้ำอ่ะซอส ไหนพอสทำอะไรนะพอจะให้แม่ทำอะไรคลิปอะไร อ่ะ อันนี้ <laughs> ก็คล้ายๆนะดูกินอย่างเดียวเลยกินแหลกใช่ปะ นี่เรามาตามรอยอีทกินแหลกใช่ปะ อ่ะกินอะไรโหดูดิจานพี่พอได้เนี่ย อ่ะพี่พอนี่สปาเกตตี้โอ้โหเดี๋ยวเพิ่ง อ่ะพอใจต้องกินอ่ะพอใจต้องกินสิให้แม่ถ่ายพอใจต้องกิน ไหนเห็นเฟรนช์ฟรายหรือเปล่า ไม่กิน นี่อันนี้เดี๋ยวแม่กิน ไว้ เนี่ยพอด แต่คาดว่านะเราจะกินไม่หมดหรอก
ถ้ากินหมดผมจะอ้วนก่อน
<laughs> อร่อยไหมพี่พอส สะใจไหม เป็นไง สุดยอด อะไรอ่ะ เรากินไม่หมดนะ ไหนเรากินอะไรต่อ ช่วงนี้เราก็จะมีแต่คลิปกิน ใช่ไหมพี่พอส อร่อยไหม ไม่ค่อยอร่อย <laughs> พอใจ กินอะไรอีกอ่ะ มีฟุบด้วย โอเคเดี๋ยวเราให้น้องๆทานกันไปนะคะ พี่พอสอะไรดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว ฝากกดติดตามช่องพี่พอสกับน้องพอใจด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
นี่เดี๋ยวดูพี่เบส ชีสเน้นๆ อ้วนแน่ เป็นไง นี่คือร่องรอยของการกิน <laughs> กินไม่หมดเราเอากลับไปของไปกินที่บ้านใช่ไหมพี่พอส
กลับไปเลี้ยงที่บ้าน
เป็นไงพี่พอส
เราจะเอาหมูนี่ไปกัด เราจะเอาหมูนี่ไปกินหญ้าที่บ้านเรา
<laughs> เป็นไงเนี่ยพอสกินหมดไปเยอะยัง
ยังไม่เห็น ตอนนี้ฝนตก ตอนนี้ฝนตก
พอตอนมานี่
ตอนนี้ฝนตก
เราทำไม อันไหนอ่ะกินต่อแล้ว
กลับบ้าน
เอากลับบ้านอ่ะจะกินอีกไหม กินอีกปะ